เดี๋ยวเด้อญาติเด้อเดี๋ยวยังพาลูกเอานี่ออก
เฮียจะลากกันหมดนะครับ คนแม่เมาะทุกสาขาอาชีพ ตกงานกัน ถ้าตกงานกันแล้วพ่อแม่พี่น้องจะไปเรียกร้องที่ไหนครับ ถ้าวันนี้เขาบอกทำนี่เนาะที่เปิ่นฮับเรื่องนี่เนาะ เปิ่นสั่งฮือ อ่าตั้งแม่เมาะ หยุดผลิตการผลิตไฟฟ้า ก็จะทำให้ประชาสัมพันธ์คือกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สอง ที่ว่าการอำเภอแม่เมาะส่งในนามของ นาย
ไปทางหน้านี่ไปทางหน้า ไปทาง
เดี๋ยวจัดรายการครับอสมทครับส่งไป
อ่านี่อ่านตัดเด็กดูนี่คนมาให้หน่อยแม่มันแม่มันเสื้อแดงนะดอกคนน้อยน้อยเอออ่าน
ยื่นหนังสือ ถึงสามฉบับหนึ่งผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสองนายอำเภอแม่เมาะ จะรับหนังสือท่านจะขอรอคำตอบเจ็ดวัน ถ้าว่าเจ็ดวันยังไม่ได้หูผลจากพ่อแม่พี่น้องคนแม่เมาะ คงคงจะ อนุญาตตั้งท่าน ผู้กำกับสภแม่เมาะ เอามาไว้เวทีมาไว้ที่หน้า
ก็วันนี้นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ได้รับข่าวสารนะครับ จากหลายๆช่องทางนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ก็
ตกใจ แล้วก็ในผู้บริหารของเรา หลายท่านก็ สงสัยนะครับว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีปี่มีขลุ่ยเลยนะ ผมอยู่นี่ทุกอย่างก็จะเป็นแบบแผน ก็จะมีการ
มีพี่น้องเจ้าบ้านเขาส่วนหนึ่งนะครับ ได้ข้อมูลมาว่า อย่างที่ว่ามันถึงเกิดเป็นเป็น พี่น้องของเขาลุกมาวันนี้นะครับส่งเหมือนกับว่าส่งเสียงก็ได้ส่งเสียงนะครับเพื่อเพื่อกระตุ้นส่วนที่เป็น ขอขอบคุณกำนันขอบคุณหมู่เขาทุกคนนะครับที่ ต่อไปเขาจะไป ยื่นหนังสือ ที่ เออ รักษาการในอำเภอได้ประสานกับผู้กำกับ ประสานกับทุกภาคส่วนนะอยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ ถ้ามันเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นมันเป็นนโยบายเป็นนโยบายของของของพลังงานหรือว่าทางกฟผจริงๆก็เป็น เป็น ผมนะครับคิดเราประสานกับผู้กำกับเนี่ยอันเขาบอกว่าเขาคือ หมู่เขาไปปุ๊บก็ได้ขอ งั้นผมก็จะประสานที่ไอ้พลังงานจังหวัดมาที่อำเภอเลยนะครับ โทรหา หมู่เขา นะครับก็ อู้กัน
เรียนท่านรักษาการนายอำเภอแม่เมาะนะครับ แล้วก็ท่านพลังงานจังหวัดลำปาง พี่น้อง ประชาชน ผมก็ถือว่าเป็นราษฎรคนแม่เมาะคนหนึ่ง ทะเบียนบ้านผมก็อยู่นี่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว บ้านก็อยู่นี่ก็เข้าใจปัญหาของคนแม่เมาะนะครับ
รวมพลังในการพิทักษ์สิทธิ์ ในการเป็นเจ้าของเจ้าของโรงไฟฟ้าในพื้นที่ของเขานะครับ โรงไฟฟ้านะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ โรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ตั้งขึ้นมา
ผมรับสพแม่เมาะแล้วก็พลังงานจังหวัดนะครับที่มาเป็นตัวแทนทำหนังสือในวันนี้ และพร้อมกับพี่น้องที่ โมผมมีหนังสือยื่นในวันนี้เนาะ เหมือนกับท่านพลังงานจังหวัดว่าเพื่อ รักษาสิทธิ์ของคนอำเภอแม่เมาะ ผมก็ตกใจนะครับ ว่าโอ้มติครม.เป็นอย่างฮับก็ถ้าฮับแล้ว ปีเจ็ดสองนี่ ตกงานกันหลายห้องนี่เนาะ สำหรับ ที่ผม ผมออกมาในครั้งนี้ก็เพราะว่า อยากจะให้ทั้ง ทั้งการไฟฟ้า ทั้งกรุงเทพเนาะแล้วก็ กระทรวงพลังงาน ได้รับพิจารณาว่า ถ้าเนี่ยตามขั้นตอนไปเนี่ย แหมสามสิบปี มันอย่าหมดอีเนาะ ถึงขนาดนั้นก็คือปล่อยไปเป็นตามกฎเกณฑ์กฎธรรมชาติมันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะ อ้างถึงทุนอีเนาะต่างชาติ มาเอื้อ กับกับนายทุนบ้านเขา ก็เอาไฟมาขายให้เจ้าบ้านอนาคตเจ้าบ้านก็จ่ายกับไฟแป้งอีนะครับเนี่ยแล้วก็ไปใจกล้า จ่ายกับไฟแป้งอีเนาะ ทุกสาขาอาชีพที่รับจอบในอำเภอแม่เมาะเนาะบอกว่าพนักงานการไฟฟ้าบอกว่าบริษัทห้างร้าน มันก็ล่มระเนระนาดไปหมดนะครับต่อไปนี้ถ้าว่าปีเจ็ดสองนี่เนาะเนี่ยแต่ อำเภอแม่เมาะจะอยู่ลืบในของหูจังหวัดลำปางครับ
จากที่เป็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เรื่องการที่จะหยุดเดินเครื่อง โรงไฟฟ้าแม่เมาะ บางหน่วย ทำให้ ชุมชน อำเภอแม่เมาะ มีความ วิตกกังวล ว่า จะเกิดการ จ้างงานลดลง ลูกหลานของ ชุมชนแม่เมาะที่ได้ทำงานอยู่กับกฟผ.แม่เมาะ ซึ่งมีหลายพัน คน นะครับแล้วก็รวมทั้งเงินกองทุนทั้งหลายแหล่ที่ทางกฟผ.แม่เมาะได้สนับสนุนผ่าน โครงการต่างๆนะครับ ก็ทางชุมชน มีความวิตกกังวล ว่าจะได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ ทาง ชุมชน ก็ได้แสดงความประสงค์ว่าอยากจะให้ มีโรงไฟฟ้าแม่เมาะ เดินอยู่คู่กับ อำเภอแม่เมาะ ต่อไปอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีจนกว่าถ่านหิน ที่แม่เมาะจะหมด อันนี้ทางผู้บริหารของกฟผ.แม่เมาะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้ จะได้นำเรื่อง หนังสือร้องเรียนที่ ชุมชนวิตกกังวล สอบถามมานะครับก็จะได้นำเสนอต่อ ผู้บริหารระดับสูงของกฟผ.ให้รับทราบ ต่อไป แล้วก็ว่าถ้าหากมีความคืบหน้าคำชี้แจง จากผู้บริหารระดับสูงยังไง ก็จะนำเรียนให้กับทางด้าน ประชาชนอำเภอแม่เมาะรับทราบต่อไปครับ